ในวันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะมาดูข่าวใหญ่ครับผมเมื่อปลายปีที่แล้วครับ กับเรื่องของการนำ JavaScript มาเขียนใน MySQL มันเป็นยังไงวันนี้มาลองดูกันครับ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเรานะต้องการที่จะเขียนโปรแกรมครับต่อกับฐานข้อมูล หรือว่าต้องการที่จะดึงข้อมูลมาเนี่ยปกติแล้วเราก็มักจะใช้ภาษาที่ชื่อว่า SQL ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะใช้พวก NoSQL เนี่ยมันก็อาจจะมีท่าต่างๆเต็มไปหมดเนาะในการดึงมานั่นเองนะครับแต่ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเราสามารถลองเข้าไปดูที่บล็อกของ Oracle ได้เลย เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถเอา JavaScript มาเขียนร่วมกับตัว MySQL ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีนะสำหรับใครหลายๆคนที่เขียน JavaScript อยู่แล้วหรือ TypeScript อยู่แล้วนะครับอยากจะเอาของพวกเนี่ยไปใช้ทำในเว็บทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะแต่ว่าแต่เราจะต้องเอา JavaScript มาเขียนใน MySQL ทำไมกันนะสงสัยกันไหมจริงๆแล้วนะผมทุกเทคโนโลยีที่ออกมาเนี่ยมันมีเหตุผลในการรองรับหมดเนาะซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เราเอา JavaScript มาใช้ข้อดีเจ๋งๆเลย นั่นก็คือการที่เราต้องการทำ Data extraction ครับตัวนี้เนี่ยคือการเหมือนกับแตกข้อมูลออกมานะสมมุติว่าคุณเนี่ยมีตารางอยู่ตารางหนึ่งแล้วมีลิงก์เว็บอะไรต่างๆอยู่ในนั้น แต่คุณเนี่ยต้องการที่จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราอยากจะได้ชื่อแค่โดเมนด้านหน้าจาก URL ที่มันยาวเหยียดทำยังไงก่อนหน้านี้เราก็ต้องไปเขียนโปรแกรมเนาะดึงข้อมูลมาก่อนใช่ไหมเราก็อาจจะแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยแตกเป็น table อะไรไป หรือว่ามันอาจจะมีความซับซ้อนเนาะในการใช้งานพวกฐานข้อมูลอะไรพวกเนี้ยครับว่าคุณจะต้องไปทำ table นี้ไอ้ select นี้มาก่อนแล้วก็ไปทำ join นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเต็มไปหมด แต่ว่าในเคสแบบนี้ครับเราสามารถเขียน JavaScript แทรกเข้าไปได้นั่นเองนะฮะหรืออีกตัวหนึ่งครับก็คือทำ data formatting ครับจัด format ต่างๆใน Data เนี่ยถ้าเกิดใครเซียน JavaScript อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเอา JavaScript เนี่ยไปใช้งานร่วมกับตัวคำสั่ง SQL ใน MySQL ได้เลย หรือรวมถึงการทำ search การค้นหาข้อมูลต่างๆ ถ้าเกิดเรามีอัลกอริทึมอยู่แล้วใน JavaScript ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขายก use case ขึ้นมาในหน้าเว็บของเขาเลยเนาะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการทำ data validation ครับ ดูว่าข้อมูลต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมัน valid มันถูกต้องมันครบถ้วนสมบูรณ์อะไรหรือเปล่า format ต่างๆ มันถูกต้องไหมนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เนาะ แล้วความเจ๋งก็คือเราสามารถทำ compression ได้ครับ หรือว่าเป็นการบีบอัดข้อมูลเนาะ อยู่ๆเนี่ยข้อมูลอุ้ยตอนนี้เราเต็มไปหมดแล้ว เราก็เอาตัว JavaScript เนี่ยไปช่วยในการบีบอัดข้อมูลได้ และรวมถึงการทำ data transformation ครับ เปลี่ยนจาก format เดิมๆเป็นแบบนี้ เปลี่ยนจากข้อมูลเดิมๆแบบนี้ให้กลายเป็นรูปแบบอื่นๆ หรือว่าเอาข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลเราอยู่แล้ว มาทำให้มันดีขึ้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ข้อดีนะของเจ้าตัวเทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้เข้าไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องบอกนะว่าตัวภาษา JavaScript ที่เขาใช้ใน MySQL ตัวนี้จะเป็น ECMA 2021 เนาะหรือ ECMAScript 2021 นั่นเองนะครับ ซึ่ง developer หลายๆคนเนี่ยก็ยึดมาตรฐานตัวนี้ในการใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมาลองดู code ตัวอย่างกันดีกว่านะว่าเอา JavaScript มาเขียนใน MySQL มันเป็นยังไง ไปลองดูกันครับ โดยตัวอย่างที่เราเห็นนี้นะจะเป็นการเขียน JavaScript ลงไปในตัว MySQL เราก็จะเห็นได้ว่าวิธีการสร้างเนี่ยมันจะใช้การ create แล้วก็ฟังก์ชัน แล้วก็เหมือนกับสร้างชื่อฟังก์ชันปกติเนี่ยแหละ เราก็บอกว่าเราจะรับข้อมูลอะไรมาบ้าง เขียนพารามิเตอร์ลงไป Return อะไรออกมาหน้าตามันจะคล้ายๆกับพวก TypeScript อะเนาะที่บอกว่าใส่ return type เข้าไปด้านหลังตัวฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเขียน javascript ลงไปในนี้นะ ภายในส่วนของ dollar sign 2อันนี้ก็จะเป็น code javascript เพียวๆเลยนั่นเอง ถามว่าเราเอาไปใช้อะไร สิ่งที่เราเห็นก็คือเราเนี่ยสามารถวน loop ได้ครับ แล้วก็ให้มันเนี่ยทำการประกาศตัวแปรทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ ก็คือเขียน javascript ลงไปเลยนั่นแหละนะฮะ โดยที่เราจะเห็นได้ว่าพารามิเตอร์ที่เราส่งเข้ามาเนี่ยตัวแปร a กับ b เนี่ยเราสามารถหยิบไปใช้ใน javascript แบบนี้ได้เลยนั่นเอง เวลาอยากจะไปประมวลผลต่อเนี่ยมันก็ทำง่ายแบบนี้นั่นเอง โดยฟังก์ชันที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะเป็นการประกาศฟังก์ชันเอาไว้ แต่ว่าเวลาต้องการเรียกใช้อะเราก็ต้องเรียกใช้เขาด้วยถูกปะโดยวิธีการเรียกใช้นะเราก็แค่ใช้ฟังก์ชันที่เราประกาศไปเมื่อสักครู่เนี่ยใส่ลงมาเลยนั่นเอง แล้วก็อยากที่จะเอาคอลัมน์ไหนใส่ลงมา เราก็สามารถใส่ลงมาผ่านพารามิเตอร์อะไรแบบนี้ได้เลยนั่นเองเนาะ เวลาเรียกใช้ก็เรียกใช้งานเหมือนกับการเรียกใช้คำสั่ง MySQL ปกตินั่นเองนะครับ ตัว create table ก็เช่นกัน ถ้าเกิดต้องการที่จะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ใส่ชื่อฟังก์ชัน แล้วก็ข้อมูลที่ต้องการลงไปเท่านั้นเองนะครับ แน่นอนว่าพอเราเรียกใช้เสร็จแล้วใช่ไหมหน้าที่ของเราครับทำไงอ่ะก็ไป debug ต่อใช่ไหมครับ ดูว่ามันถูกต้องไหมทำงานได้ไหมนะครับ วิธีการ debug นะก็คือเราก็สามารถใส่ในการ create procedure ได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวฟังก์ชันอะไรต่างๆ ลงไป แล้วเราก็บอกว่าโอเคใส่เป็น javascript ลงไปนะครับ วิธีการ validate เราก็อาจจะใช้ validate ในรูปแบบของ javascript เดิมๆเนาะที่เราก็ใช้ตัวนี้ครับฟังก์ชัน validate แล้วก็บอกว่า throw ไป ถ้าเกิดว่ามันมี exception อะไรต่างๆ ก็ให้มัน throw division by zero เนี่ยออกไปนั่นเองก็คือมันไม่สามารถหารศูนย์ได้นะฮะซึ่งในส่วนของการ debugging เนี่ยเรายังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นนี้เราก็จะเห็นได้ว่านี่ครับถ้าเกิดว่าเรา call ตัวนี้ไปเนาะมันก็จะขึ้น error มาแล้วก็บอกว่า division by zero ก็คือตามที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะซึ่งพอมาถึงตรงเนี้ยผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าสามารถนำ javascript ไปใช้อะไรได้บ้างนะครับก็ประกาศฟังก์ชันได้ loop if else อะไรได้ต่างๆเต็มไปหมดเลย เขียนข้อมูลต่างๆ ลงไปได้เต็มที่เลยเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็คงกังวลเรื่องความปลอดภัยเนาะหรือเรื่อง security นะครับทาง Oracle เนี่ยในบอกนี้เนี่ยเขาก็ได้เขียนไว้บอกแล้วเนาะว่าเราสามารถกำหนด policy ต่างๆ ได้ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเรารันอยู่บน user ไหน หรือว่าบน policy อะไรมันก็จะถูกจำกัดในเรื่องของฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยตาม policy นั้นๆนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ใช่แบบอยู่ๆเขียน javascript ไปแล้วแล้วคุณจะเขียนอะไรลงไปก็ได้ get ใช่ไหมอันนี้ก็มีเรื่องของความปลอดภัยตรงเนี้ยเข้าไปด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆอย่างเช่น File System หรือว่า Network เนี่ยเขาก็มี provide ให้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเอาตัวฟีเจอร์ที่มันอัปเดตเนี่ยที่เขียน JavaScript ลงไปได้เนี่ยเราสามารถลองเข้าไปดูที่ reference manual หรือคู่มือเนี่ยของ MySQL เวอร์ชัน8.2 ได้เลยนะครับเขาจะมี JavaScript Program Technology Preview มาให้นะครับ ซึ่งเอกสารตัวนี้มีความยาวไม่เท่าไหร่ครับ เราใช้เวลาสักวัน 2 วันก็อ่านจบเนาะก็ 6,000 กว่าหน้าเองนะทุกคนก็เอาไปอ่านเองกันได้นะครับ ตัวนี้ถามว่ามีอะไรบ้างผม preview ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน จาก Table of Content เนาะหรือว่าสารบัญที่เราเห็นคือมันมีจำนวนหน้าเยอะแหละ คุณคงไม่ได้อ่านครบทุกหน้าเนาะเขาก็จะมีการบอกนะว่าตั้งแต่ติดตั้งยังไงอ่ะเอออันนี้ก็คุณก็ไปหาในตามอินเทอร์เน็ตเอาเองได้เนาะการติดตั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับเวอร์ชันอื่นๆแต่ว่า สิ่งที่เราอยากจะต้องดูเนาะคือส่วนของการใช้ Data Type ต่างๆ แล้วก็การที่เราอยากจะหยิบของพวกเนี้ยมาใช้งานเนาะอย่างเช่นการประกาศฟังก์ชันสร้างไว้ก่อน เราควรจะมีท่าไหนอะไรยังไง ตัวคู่มือตรงเนี้ยเขาก็จะมีให้ แล้วก็นิดนึงนะ ตัวคู่มือตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Technology Preview ก็คือตัวที่เขาเอามาเซิร์ฟเอามาให้เราลองก่อนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแนะนำนะว่าณเวลานี้อย่าเพิ่งไปใช้บน production จริง แต่ว่าถามว่าทำไมเราต้องมาดูก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันหลุดจาก preview เมื่อไหร่มันพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถหยิบไปใช้งานในบน production จริงๆได้เลยทันทีนั่นเองนะครับถามว่าทำไมไม่ใช้จริงก็เพราะว่าเผื่อมันยังมีปัญหามี bug มีนู่นมีนี่นั่นเนาะก็เอาเก็บให้หมดก่อนกรณีที่ใครทำอยู่ในแอปพลิเคชันหรือว่าไซต์ของระบบที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะฮะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการ preview ให้ดูนะครับผมเกี่ยวกับการนำ JavaScript มาเขียนใน MySQL ครับซึ่งแน่นอนว่าใครเนี่ยที่มีไอเดียอะไรต่างๆ ว่าเฮ้ยพี่ครับจารย์ครับผมอยากจะเอาตัวนี้ไปใช้ใน MySQL ผมยังไง ก็สามารถพิมพ์มาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครชอบถูกใจคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย